สวัสดีค่ะ มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้มีน้องหมามาด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาน้องหมามาถ่ายวิดีโอ <laughs> เกี่ยวกับไหมเนี่ยมูดีโอเค นะคะ วันนี้สตาร์จะมาพูดคุยถึงเรื่องสาวโคลอมเบียนะคะ ลงก่อนไหมยู Can get down? โอเค โอเค คุยกัน <laughs> นะคะ คุยกันถึงเรื่องสาวโคลอมเบียนะคะ โอเค เริ่มต้นจากตรงไหนดีนะคะ สาวโคลอมเบียเป็นสาวที่ โห ใครๆได้รู้จักพวกหล่อนแล้วจะรู้ว่าพวกหล่อนเป็นสาวที่ ร้อนแรงนะคะ เป็นสาวที่มีนัยตาสวยมากๆ แล้วก็เป็นสาวที่ร้อนแรงนะคะ เป็นคนที่หัวสมัยใหม่นั่นเองนะคะ ไม่ค่อยยอมคนด้วยและที่สำคัญนะคะ กล้าแสดงออกมากๆนะคะ สาวประเทศโคลอมเบียเป็นสาวที่ผิวสวยมากแล้วก็หน้าตาดีนะคะ แล้วก็มั่นใจนะคะ และที่สำคัญนัยตาของพวกหล่อนก็จะสวยมากๆนะคะ นี่คือลักษณะของสาวโคลอมเบียนะคะ อุ้ย คล้ายๆสาวบราซิลเลยที่เราดูไว้ก่อนหน้านี้ที่เราพูดคุยพูดถึงสาวบราซิลนะคะ ก็ popular เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะใส่ วิดีโอไว้ให้นะคะ เป็นลิงก์แล้วก็ใส่ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เกี่ยวกับสาวบราซิลนะคะ ก็กดดูในช่อง รายละเอียดนะคะ แล้วก็มี playlist อื่นๆนะคะ เกี่ยวกับสาวประเทศอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือว่าจะเป็นในโซนเอเชียนะคะ ก็สามารถที่จะไปตามดูกันได้นะคะ นี่คือมาบอก ลักษณะ จริงๆไม่ใช่ลักษณะนิสัยแต่เป็นลักษณะท่าทางของสาวโคลัมเบียว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้มาก็สั้นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ มาแบบรวดเร็วมากนะคะ ขอให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักนะคะ ก่อนอื่นที่สไตล์สบายสไตล์จะบอกว่าไปตามหาสาวโคลัมเบียนะคะ ได้ที่ dating dot com นะคะ แล้วก็ match dot com นะคะ แล้วก็ international cupid นะคะ อันนี้ก็เป็น สาม เว็บไซต์ที่สาวๆโคลัมเบีย เขาจะออกมา dating กันในเว็บออนไลน์แบบนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะ ไปค้นหาสาวๆจากประเทศนี้ได้ที่เว็บไซต์ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ ด้านล่างนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย